ประภาคารเนี่ยเขามีไว้บอกทางเรือ หรือให้ระวังว่าตรงนั้นมีสันเขา หรือในวันที่มันมืดไปหมดเลย แสงทั้งมหาสมุทรมืดไปหมดเลย มีแสงไฟมาเราก็รู้ว่านั่นคือจุดนำทางใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าประภาคารมีหน้าที่นั้น ชีวิตคุณก็เหมือนกัน บางทีในวันที่คุณหลงทาง ในวันที่คุณรู้สึกมืดไปหมดเลยอ่ะบางทีเราขอแสงไฟเล็กๆ ในที่มืดๆนั้นก็พอนะ แสงไฟที่จะนำพาคุณไปสู่ทางที่ใช่ คุณจะไม่ลืมเป้าหมาย บางทีคุณมีเป้าหมายนะ แต่คุณเหนื่อยมาก คุณเจอเรื่องเยอะมาก จนคุณลืมไปว่าคุณต้องกลับไปโฟกัสที่แสงไฟนั้นน่ะนี่เนยบอกเลยว่าอย่าลืมที่จะกลับไปโฟกัสที่หัวใจของคุณ แสงไฟที่เป็นนำทางที่เคยเป็นเป้าหมาย เป็นความฝัน เป็นความสุข อย่าลืมกลับไป recheck ที่แสงไฟนั้นบ่อยๆนี่หน่อยกำลังจะมีคอร์ส สามสิบ วิธีเปลี่ยนคุณให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่เราเรียนกันทั้งปี มีไลฟ์ทุกเดือน เพื่อให้คุณไม่ลืมว่าทุกครั้งคุณต้องกลับมา recheck หัวใจคุณนะ กลับมาดูแผนของคุณว่าตรงไหนที่คุณกำลังจะไป เราจะมา recheck กันทุกเดือน เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยมีเป้าหมายมีความฝัน แต่ส่วนใหญ่ลืมมันไป ยิ่งเหนื่อยยิ่งล้ายิ่งท้อยิ่งลืมมันไปนะคะ เป็นคอร์สที่เรียนกันทั้งปี เรียนออนไลน์เรียนกันทั้งบ้านก็ได้ แต่เราอยู่กัน หนึ่ง ปีเต็ม ถ้าใครสนใจรอบสด ทักเข้ามาได้นะคะ สมัครมาได้ที่ ไลน์ แอดคุณนิดหน่อยนะ S I K R U N I Z Z N O I ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ คอร์สนี้ราคาแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง กลับมา recheck หัวใจ กลับมาฝึกหัวใจในนั้นเนี่ยหน่อยมี worksheet มีเวิร์กช็อปให้ทั้งปี คุณได้ทำแบบไม่หลงทางสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ